โนดกระมูลนะครับ ตอนนี้ท่านนายอำเภอมาให้กำลังใจนะครับ ครับ ตโนดก็ จากโนนสูงมาให้ตโนดกระมูล
สวย คือคบไฟค่ะตำบลบิงมอบให้ตำบลตโนดเป็นตำบลสุดท้ายนะคะ ของอำเภอโนนสูงจุดสุดท้ายของอำเภอโนนสูงค่ะ
เอามือนู้นได้ไหมมือซ้ายจับขึ้น
สุดท้ายของอำเภอโนนสูงนะคะ
จะดูสวยครับดูสวยครับ
สวยงามค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่ม
โทษโทษโทษ
ตามไปตามไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใช่ เปิดทางให้คณะ
สวยมากครับ ครับขอบคุณครับ จากจุดนี้ครับ ตโนดกระมูลก็จะไปส่งที่ เอาสวัสดีรูปหล่อครับสวัสดี องค์เฉลิมพระเกียรติครับ ครับ